ปซึ่ง ในงวดที่ผ่านมานะคะงวดประจำวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ เป็นงวดที่ได้ทั้งบนและล่างนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยนะคะกับบารมีของท่านที่ มีความเมตตากับลูกหลานทุกคนนะคะเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆสักนิดนึงโอเคนะคะ
อาจารย์เอาถือ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่เลยอ่ะ 1,600 คนดูนะคะนี่คือประรำพิธีที่ มีคำว่ารวยนะคะมีคำว่ารวยด้วย นะคะซึ่งเป็นประรำพิธีที่แบบค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามมากๆนะคะแล้วก็จะมีองค์พญานาคราชแล้วก็เครื่องสักการะบูชาอันเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลไม้นะคะ ดอกไม้หมากพลูต่างๆนะคะที่จะนอบน้อมถวายแด่องค์พญานาคราชในดินแดนพรหมประกายโลกตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็เราก็จะมีการถวายรำนะคะบวงสรวงองค์พญานาคราชด้วยนะคะอ่ะ ติดตามกันเพราะว่าอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะพิธีเราจะมีการเริ่มแล้ว เราจะให้เห็นเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะเพราะว่า เดี๋ยวในส่วนของตัวเลขธูปเองอาจจะมี FC หลายๆท่านมารอชมเลขธูปกันแล้วนะคะงวด 16 ธันวาคมนี้ เชื่อและศรัทธาต่อบารมีของท่านว่าท่านยังคงที่จะเมตตาให้กับลูกหลานนะคะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะหลายๆคนเกิดการที่ เราได้ทรัพย์แล้วเราสนับสนุนพระพุทธศาสนามากขึ้นหลายๆคนเกิดการที่จะกลับมานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนามากยิ่งขึ้นให้ชีวิตของเรานั้นมีความพอดีมีความ balance กันในเรื่องของการสวดภาวนาเข้าหาพระพุทธศาสนามากขึ้นนะฮะและมีความขมักเขม้นในการที่เรานั้นจะ ดำเนินชีวิตได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความคาดหวังในสิ่งที่ องค์พญานาคราชท่านต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ สนับสนุนพระพุทธศาสนานะคะหลายงวดที่ผ่านมาที่เราได้รับนะคะโชคลาภจากบารมีของท่านนะคะและเชื่อว่า ทรัพย์สมบัติขององค์พญานาคราชยังคงล้นหลาม ยังคงเหลือเฟือ ยังคงมั่งคั่งและมั่งมี
น้องมา
นะคะต่อเรานะคะอ่ะ น้องหนูนามาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยว
ตาหัก
โอเคเป็นตาฮักมากๆเลย
ตาหักแค่
และนี่ก็คือน้องหนูนานะคะซึ่งหลายๆงวดที่ผ่านมา อาจารย์ไอติมให้น้องหนูนาเนี่ยนะเป็นคนเลือกเลขธูปมาแบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหลายได้นำไปเสี่ยงโชคกันนะฮะซึ่งเลขธูปเนี่ยเราจะไม่มีการเตรียมการนัดใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็จะไม่มีแบบสายลับอะไรต่างๆที่จะส่งมาให้แบบน้องหนูนาแบบเลือกหรืออะไรก็ตามนะฮะเลือกด้วยความที่มีความ innocent ของเด็กมีความใสของเด็กมีความบริสุทธิ์ของเด็กนะฮะและอยากจะนำมาฝากกันและวันนี้ก็เช่นเคยกับการถวายเครื่องสักการะบูชาบวงสรวงกับองค์พญานาคราชวันนี้ก็อยากจะให้น้องหนูนาเป็น ผู้เลือกเนาะเป็นผู้เลือกนะฮะ ธูปมาสักชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะนำมาฝากกันในรายการ แฟนเพจของ Lottery Plus ด้วยนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันฝากกดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับ Lottery Plus นะแล้วก็รายการหวยกระแสที่ on air ในค่ำคืนนี้นะคะ สองทุ่มเจ็ด นาทีนะคะใครที่ชอบเลขธูปจากเรือนนาคาก็จัดเลยนะคะใครที่ชอบเลขธูปจากการบวงสรวงในค่ำคืนนี้ก็นำไปจัดกันนะคะส่วนใครจะไปซื้อแล้วซื้อไม่ได้ซื้อแล้วอั้นหรือซื้อแล้วแบบ เจ้ามือไม่รับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็แล้วแต่เลยนะคะเพราะว่าคือเราเป็นเพียงแนวทางในการ guideline เท่านั้น พร้อมไหมพร้อมนะคะเอาโอเค ธูปจะมีอยู่ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะคะชิ้นนี้มีแน่นอน2ตัวล่างนะคะ ขอพึ่งพาแล้ว <laughs> ขอพึ่งพาเด็กแล้วนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวน้องหนูนาเลือกมาสัก1ชิ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวอาจารย์ไอติมจะนำไปจุดในการประกอบพิธี นะคะทุกคนเป็นพยานนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ทุกคนเป็นพยานนะคะ เข้าไม่เข้าอย่าลงที่เด็กนะ <laughs> ทัวร์อย่าลงเด็กนะโอเคโอเคขอบคุณน้องหนูนานะคะวันนี้พร้อมไหมในการถวายลำ พร้อมนะโอเคเดี๋ยวให้น้องหนูนาพักผ่อนก่อนนะคะโอเคอันนี้นะคะทุกคนค่ะเลขธูปที่เราจะจุดกันในค่ำคืนนี้นะคะทุกครั้งที่เลือกเลขธูปหรือว่าแท่งธูปที่คำชะโนดในการจุดนะคะจะให้น้องหนูนาจุดตลอดนะให้น้องหนูนาเลือกตลอดนะคะแล้วก็ เกิดปาฏิหาริย์มาสองงวดแล้วนะคะงวดก่อนนนก็ออก1 4ล่างนะคะ2ตัวล่างนะคะงวดที่ผ่านมานะคะฝีมือเด็กค่อนข้างแม่นมากๆนะคะ9 7 2 2ตัวบนนะคะแล้วก็1 9 1 2ตัวล่างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคนเป็นพยานแล้วก็มาร่วมนะคะบารมีองค์พญานาคราชด้วยกันนะคะ
นุภาเวนะสัพพทุกขา อุปัทวา อันตรายาจนัสสันติสัพพโสธีภวันตุเตภวันตุเม
นะคะใครที่ชอบเลขธูปจากเรือนนาคาก็จัดเลยนะคะใครที่ชอบเลขธูปจากการบวงสรวงในค่ำคืนนี้ก็นำไปจัดกันนะคะส่วนใครจะไปซื้อแล้วซื้อไม่ได้ซื้อแล้วอั้นหรือซื้อแล้วแบบ เจ้ามือไม่รับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็แล้วแต่เลยนะคะเพราะว่าคือเราเป็นเพียงแนวทางในการ guideline เท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ฝากไว้ว่า เราได้รับโชคลาภหรือไม่ได้รับโชคลาภจากองค์พญานาคราชอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเข้ามีหลุดนะฮะดังนั้นคือเราอย่าทอดทิ้งพระพุทธศาสนานะฮะการเข้าใกล้และง่ายที่สุดโดยที่คุณไม่ได้ใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวก็คือการสวดมนต์ฝึกสมาธิอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วคุณจะเกิดเป็นพลังบารมีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะฮะและเชื่อว่าทุกท่านตรงนี้อาจจะสวดมนต์หรือว่า ภาวนามากกว่าอาจารย์ไอติมด้วยซ้ำนะฮะในนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เราได้มาเจอกันทั้งทางออนไลน์ก็ดีหรือแม้กระทั่งอยู่ที่นี่เองก็ดีนะฮะ เรามีบุญที่สัมพันธ์ต่อกันนะคะให้โชคให้ลาภเรานะฮะในวันที่16ธันวาคมนี้นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะในขณะที่คุณลิต้าลำนะฮะน้ำตาจะไหลมันมีความปิติ นะฮะอย่างหนึ่งที่ ได้เห็นถึงการแซ่ซองร้องเพลงหรือการรำหรือการถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างในองค์พญานาคราชเรารู้สึกว่ามีความปิตินะฮะและยิ่งเห็นพี่น้องหลายๆคนมารวมกันตรงนี้แล้วมันเกิดความปิติมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เชื่อว่าในงวดถัดไป <laughs> ในเดือนใหม่ในปีใหม่เราจะเจอกันมากขึ้นกว่านี้เราจะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะฮะโดยสายยานขององค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่านะฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะขอบพระคุณมากมายสวัสดีค่ะ ปู่บอกว่าเน้นขันน้ำมนต์นะวันนี้ <laughs>